สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนเมษายนหกหกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รู้ก่อนแก้ปัญหาก่อนนะคะ เรื่องงานนะคะ เรื่องงาน เรื่องงาน ในเดือนนี้นะของชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ระวัง เรื่องของการทำงานของเราเนี่ยจะมีคนแย่งซีนนะคะ เหมือนกับว่าผลงานงานที่ทำเนี่ยจะมีคนเอาผลงานเราเนี่ยไป ไปแอบอ้างเป็นของตัวเองนะคะ อย่างหนึ่งเนาะ ส่วนคนที่กำลังหางานทำนะคะ ตอนนี้คิดว่างานที่กำลังหาทำอยู่เนี่ย จะจะได้จะได้งานที่ที่ถูกใจในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ งานที่ทำเนี่ยก็ถือว่าว่าดีเหมือนกัน จะได้พบงานที่ดีนะคะ แต่ว่ายังไม่ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค ต่อไปเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้ดูแล้วอาจารย์ขอให้วางแผนเรื่องการใช้จ่ายให้ดีๆอะค่ะ จะเป็นเรื่องรายรับหรือว่าจะเป็นโอกาสว่าเราจะได้เงินช่วงไหนอะไรทำนองนี้นะคะ ก็ให้วางแผนดีๆ ดูแล้ว ไม่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ต่อขอให้วางแผนการใช้จ่ายเงินดีๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ความรัก ความรัก เดือนนี้มองว่าเหมือนกับต่างฝ่ายต่างเฉยๆอะค่ะ ต่างฝ่ายต่าง อืมเหมือนกับอาจจะอยู่กัน มานานแล้วหรือว่าคบกันมานานแล้วอะไรทำนองนี้เนาะ เวลาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยก็เหมือนต่างฝ่ายต่างรุ่นโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างฝ่ายต่างไม่ได้สวีทไม่ได้เอาอกเอาใจซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็ รู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็หันมามองกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลกันให้มากขึ้นเนาะ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพ อย่างหนึ่งเลยก็คือให้ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะ การนั่งนานๆ การที่เรา นั่งแช่อยู่กับโต๊ะอยู่หน้าคอมอะค่ะ จะมีเรื่องของ ปวดปวดหลังปวดเอวนะคะหนึ่งเลยสองก็คือเรื่อง กระดูกสันหลังเรื่องคอบ่าไหล่ประมาณนี้ค่ะ อ่ะก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพนี้นะคะ ค่ะ จบแล้วค่ะ